คุณสมบัติบุญงามอนงค์หรือบก.ลายจุดได้ออกมาวิเคราะห์ประเด็นการอยู่ครบ แปด ปีของพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีที่มีหลายคนตั้งข้อสงสัยว่าจริงๆแล้วพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาอยู่ครบ แปด ปีแล้วหรือไม่โดยคุณสมบัติได้กล่าวผ่านทาง เฟซบุ๊ก ส่วนตัวว่าเจตนารมณ์คือไม่ต้องการให้มีการผูกขาดอำนาจ จึงกำหนดไว้ว่าเป็นนายกไม่เกิน แปด ปีซึ่งโดยข้อเท็จจริงแล้วประยุทธ์จะเป็นนายกครบ แปด ปีในวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองห้าหกห้า แล้วใครจะบอกว่าก่อนหน้านี้ประยุทธ์ไม่ได้เป็นนายกก็ต้องบอกด้วยว่าแล้วเป็นหมาที่ไหนที่อยู่ในตำแหน่งนี้ การอ้างว่าจะต้องนับจากวันที่รัฐธรรมนูญ หกสิบ ประกาศใช้นั้นเป็นเรื่องที่ขัดต่อข้อเท็จจริง เพราะข้อเท็จจริงคือประยุทธ์เป็นนายกมาแล้ว แปด ปีประเด็นนี้จึงไม่ได้อยู่ตรงที่ว่าประยุทธ์มีเซลล์สมองเท่าไหร่แต่อยู่ตรงที่ประยุทธ์มียางอายหรือเปล่าเท่านั้นเอง ซึ่งก็รู้คำตอบว่าแม่งไม่มีไอ้หน้าด้านถุย